พวกคุณคิดว่ายังไง คิดว่าแมวของบ้านผมเนี่ย เป็นพันธุ์อะไร ผมอยากทราบนะนะ ซึ่งผมต้องบอกก่อนนะว่า แมวบ้านผมเนี่ย มันไม่ใช่แมวไทยนะ มันคงเป็นแมวลูกครึ่งอะมั้ง แต่ก็คงต้องบอกก่อนว่า รูปลักษณ์เนี่ย มันจะคล้ายๆแบบนี้ คือมันจะคล้ายๆแมวไทย คล้ายๆเปอร์เซีย คล้ายๆเมนคูน ตรงที่แบบว่า หน้ามันจะออกไปแนวๆแบบ แมวไทยผสมเมนคูน ส่วนตัวเนี่ยจะใหญ่ขนยาวเหมือนเปอร์เซีย ผมไม่แน่ใจว่าหน้ามันเหมือนเมนคูนหรือเปล่านะ แต่จะบอกว่าเหมือนแมวไทย มันก็ไม่ใช่อ่ะ จะเปอร์เซียมันก็ไม่ใช่อ่ะ ซึ่งไอ้แมวลูกครึ่งเนี่ย มันก็มีหลายระดับอะนะ เช่น เหมือนแมวไทยทุกระเบียดนิ้วเลย แต่ว่าขนจะนุ่มกว่า แต่ของผมเนี่ย มันจะเป็นแมวที่แบบว่า คล้ายๆแมวไทยอ่ะ แต่จะตัวใหญ่และขนยาวคล้ายๆเปอร์เซีย แต่มันก็ไม่ใช่เปอร์เซีย ไม่ใช่เมนคูน ไม่ใช่แมวไทยไง แต่ถ้าถามผมพันธุ์เนี้ยมันมายังไง คือต้องบอกก่อนว่า พ่อมันเนี่ยเป็นเปอร์เซีย ส่วนแม่มันเนี่ยจะเป็นแมวลูกครึ่ง แมวลูกครึ่งก่อนหน้านี้จะเป็นแบบแมวไทยเลย เหมือนแมวไทยเป๊ะๆ แต่ว่าขนจะฟูนิดๆ กับขนนุ่มหน่อยๆ ขนขนจะไม่ยาวนะ ลองลองสังเกตดูแมวบ้านผมนะหางมันจะใหญ่เหมือนแมวเปอร์เซียเนี่ยลองดูนะเห็นไหมหาง หางจะใหญ่เหมือนแมวเปอร์เซีย แต่แต่บ้านผมก็มีแมวไทยอยู่นะ เนี่ยดูดิเนี่ย แมวเนี่ยมันจะหางหางใหญ่